สวัสดีครับผมกล้านะครับก็วันนี้มาพบกันในวัน อังคารนะครับเป็นวันที่สามธันวาคมซึ่งก็ เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ละกันนะครับเรื่องราวของทีมชาติไทยก็อัปเดตกันมากมายด้วยและมีเรื่องของ ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาละกันครับคลิปนี้จะถูกบันทึกก่อนที่ พรุ่งนี้เนี่ยเกมกลางสัปดาห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันพุธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยที่จะเจออาร์เซนอลซึ่งก็เจอกันในฟุตบอลลีกนะครับแล้วก็ยังเจอในทีคือฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับด้วยซึ่งดันจับสลากมาพบกันพอดีอีกแต่คือว่าไอ้เกม เอฟ เอ ครับไปเตะบ้านอาร์เซนอลเขาก็เลยวันนี้มาเปรียบเทียบหน่อยหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ดูบอล ทั้งไทยและก็เทศเนี่ยคือมันมีอะไรบางอย่างที่มันมีสองทีมใน อังกฤษทีมหนึ่งแล้วก็ในไทยทีมหนึ่งเนี่ยเล่นฟุตบอลเหมือนกันทรัพยากรเหมือนกันในเชิงโครงสร้างเหมือนกันบอร์ดบริหารก็ยังเหมือนกันด้วยซ้ำก็เลยมาพูดกันขำๆกันในคลิปนี้ย้ำว่าคลิปนี้ไม่เคย สืบสาวราวเรื่องอะไรมาก่อนไม่เคยโทรหาใครก่อนนะครับไม่เคยสัมภาษณ์ใครเลยไม่เคย มีข้อมูลเชิงลึกไม่เคยมีการเก็บสถิติสแตทไม่มีคิดเองเออเองหมดจากการดูนะครับก็ยังไงผิดพลาดประการใดอย่าโกรธกันคอมเมนต์บอกกันได้แต่อย่าด่ากันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ฝากกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับก็วันนี้ครับเอามาสองทีมทีมหนึ่งคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็อีกทีมหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันก็คนละชั้นครับคือว่าทีมจากเมืองไทยกับทีมจากยุโรปจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันก็ ต่างกันในเรื่องของความใหญ่โตอยู่แล้วแต่คือดันมาใช้แผนเดียวกันเลยคือ สาม สี่ สอง หนึ่ง คือเดิมทีเนี่ย บี จี เขาอาจจะเป็น สาม ห้า สอง หรือเป็น สาม สี่ สาม หรือเป็นสาม เอ่อเป็นผู้เล่นกองกลางสามคนนะเป็นรวมเป็นสาม หก หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอมาดูในเกมล่าสุดที่ บี จี เตะกับทาง True Bangkok United นั้นนี่คือ สาม สี่ สอง หนึ่ง แบบเดียวกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้เป๊ะเลยเพราะว่าแมนยูก็เป็นแบบนั้นในเกมที่ชนะเอเวอร์ตันมา สี่ศูนย์ ก็เลยเอามาพูดถึงตรงนี้หน่อยมีอยู่สี่สิ่งนะครับที่มันเหมือนกันจนแบบเฮ้ยเหมือนกันเกินไปอ่ะเหมือนแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะแข็งแกร่งในอนาคตนี่หรือว่าโค้ชง้วนสุรชัยจตุระภัทรพงศ์กับตัวรูเบน อโมริมคิดเหมือนกันก็ไม่รู้นะแต่คือว่ามองรวมๆภาพรวมทุกอย่างมันเหมือนกันมากเลยครับข้อแรกครับสิ่งที่มันเหมือนกันข้อแรกก็คือเรื่องของผู้เล่นเกมรับที่มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงนักเตะกองหลังเยอะนะครับแค่มันเจ็บบ่อยเฉยพอเจ็บบ่อยก็เลยเห็นนักเตะหน้าแปลกๆไปเล่นบ้างซึ่งเอาตามชื่อเนี่ยมี ล่าสุดกลับมาแล้วคือเลนี่โยโรจะกลับมาแล้วครับเป็นเรื่องดีมากซึ่งคนนี้เล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรับเลยนะครับแล้วก็เล่นเป็นตัวเซนเตอร์ขวาเซนเตอร์ซ้ายเซนเตอร์กลางก็เล่นได้ตามสามเกมรับของสไตล์อโมริมเขาอีกสองคนที่เล่นได้เลยคือนูแซมาชราวีก็สามารถจะเล่นวิงแบ็กได้สองฝั่งซึ่งพอขยับมาเป็นเซนเตอร์ตัวกลางก็ทำได้ดีเหมือนกันเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวขวาก็ทำได้หมดเลยแล้วก็จะมีลิซันโดมาร์ติเนสซึ่งเราเห็นอยู่แล้วว่าเขาเล่นทุกแผนที่เป็นเกมรับของแมนยูในปีก่อนหน้านี้หมดแล้วในยุคเทนฮากคือเล่นทั้ง เซนเตอร์ฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งซ้ายโดนโยกแบ็กขวาก็มีมีเซนเตอร์ขวาก็มีพอเล่นระบบหลังสามเนี่ยก็ support ตัวกลางได้ดีมากทั้งแม็กควายจะเป็นมาไทสเตอร์ลิกดังนั้นเนี่ยแมนยูมีตรงนี้เยอะนะครับก็เลยเล่นได้ง่าย ข้ามมาที่ บี จี ครับเหมือนกันเป๊ะเลยครับ บี จี มีเซนเตอร์ตัวกลางที่แข็งๆอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วบ้างแล้วเนาะแล้วก็มีเซนเตอร์ที่สามารถเล่นด้านข้างได้นะครับมันก็จะมีเซนเตอร์ที่สามารถเล่นได้หมดเลยเป็นฟูลแบ็กได้หมดเลยก็มีทั้งซิซิยองโกมิสครับเล่นได้ตรงกลางปักตรงกลางของเซนเตอร์เลยหรือจะเป็นคนที่หายเจ็บกลับมาเซดิตเอนิอาเย่ครับก็เล่นได้หมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ตรงกลางแล้วจะมีคนไทยตัวไทยก็สามารถเล่นได้ดีนะครับอย่างทางด้านเจ้าบอมหรือว่าชินภัทรลีออกก็โดดเด่นมากๆจนติดทีมชาติไปแล้วแล้วก็มีอีกมากมายที่ บี จี สามารถสลับสับเปลี่ยนได้กับตำแหน่งเซนเตอร์สามคนดังนั้นเนี่ยเลยมองที่ว่าโห เหมือนเป๊ะเกินนะครับแล้วก็โอ้โหพูดมาแค่ข้อเดียวปาไปแล้วเกือบห้านาทีมาดูข้อสองบ้างครับข้อสองเป็นเรื่องของเล่นริมเส้นสองฝั่งก็คือทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเดิมทีทั้งสองทีมแมนยูเองจะเป็น บี จี เนี่ยใช้เป็นแบบเอาผู้เล่นเกมรับตัวเติมเนาะจากปีก่อนเป็นอารอนบาติซาก้านะครับปีนี้ก็ก็ขยับมาเปลี่ยนใหม่เป็นอามัดดิยาโลซึ่งตัวโจทย์นี้ก็ลงตัวมากในสไตล์ของอโมริมเขาคืออโมริมมาปรับระบบใหม่คนที่เข้าใจรูปแบบการเล่นได้เร็วมากคือตัวอามัดดิยาโลที่รอคอยโอกาสมานานรอคอย chance รอคอย opportunity มาแล้วก็ได้รับเลือกจากจากอโมริมซึ่งเล่นได้ดีมากครับแล้วก็เห็นแล้วว่าความขยันของเขาความโดดเด่นในเชิง individual ช่วยทีมได้จนได้ทั้งสามประตูจึงได้สี่แหละแต่คือว่าเขามี contribute อยู่สามลูกนะครับแล้วก็ assist เองสองครั้งด้วย ส่วน แมนยูผ่านไปครับมาที่ บี จี บี จี ปีที่แล้วนะครับเสริมทัพตำแหน่งตรงนี้เยอะมากหาผู้เล่นวิงแบ็กซ้ายแบ็กขวามาเยอะเดิมทีแบ็กขวาเหมือนจะนิ่งนะครับเป็นทางด้านของสันติภาพจันง่อมแล้วก็ตอนนี้มาเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นเข้ามาใหม่เติมเข้ามาแล้วก็มี เออคือมันมีรุ่นเด็กขึ้นมาอย่างวาลิชูทองอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีมากมายที่เป็นฝั่งของฝั่งขวาที่ บี จี ใช้ได้งานใช้งานได้อยู่แล้วแต่ บี จี จะหาแบ็กซ้ายไม่เจอทีเปลี่ยนมาสี่สห้าคนก็ยังไม่ลงตัวคนไหนไม่เข้าคลิกก็ปล่อยทิ้งไปเลยปล่อยขาดปล่อยยืมก็ปล่อยไปแล้วนะครับก็ทำให้ลักษณะของทั้งสองทีมมันคล้ายกันอย่างแมนยูก็ขยับเอาอามัดเดียโลซึ่งเดิมทีเป็นปีกมาเล่นเป็นตำแหน่งตรงนั้นนะครับซึ่งเกมรับอาจจะ drop ไปหน่อยแต่ก็สามารถทดแทนด้วยเกมบุกที่ ใช้จังหวะสวนกลับได้เร็วจากความเร็วที่เขามีนะครับ ส่วนแมนยูก็มีเอาอ่าฝั่งฝั่ง บี จี ก็ใช้เกมล่าสุดกับทรูแบงคอกเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับ ซึ่งเป็นปีกธรรมชาติเลย แล้วก็ลงมาตรงนี้บางทีก็ต้องช่วยเพื่อนไล่บอลเกมรับด้วย ลงไปเล่นไล่บอลกับผู้เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายของ บี ยู เขาซึ่งก็จะมี อัลกาซานี่เป็นตัวความเร็วสูงหน่อยก็จะไปช่วยไล่ด้วยตรงนั้น ก็เลยเห็นว่าทุกอย่างของแมนยูในลักษณะกับนี้คือมันคล้าย บี จี มาก แต่ก็แมนยูเหมือนกันคือทางหาคนฝั่งซ้ายไม่ลงตัวตอนนี้ใช้เดียโก้ดาโลไปก่อน ซึ่งก็ใช้มานานตั้งแต่ยุคของเทนฮากแล้ว คือเอาตัวที่ไม่ธรรมชาติมาเล่น ซึ่ง บี จี ก็ยังเป็นเหมือนกันเหมือนกันนะครับ คือเสริมเอาสัญชัยนนทศิลามา ก็ก็ยังยังยังไม่ได้ตอบโจทย์มากนักในเชิงแบ็กซ้ายธรรมชาติ บางครั้งก็เดี๋ยวดูว่าเดี๋ยว บี จี จะเอาปีกซ้ายมาลงตรงนี้ไหมหรือจะเห็นในเกมแบบ บี ยู คือเอาเจริญศักดิ์มาฝั่งซ้ายบ้าง แล้วก็เติมขวาไปคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันมันเห็นแบบนี้คือมันคล้ายแมนยูมากครับ ข้อสามครับสิ่งที่มันคล้ายกันคือผู้เล่นกองหน้าตัวเป้าเยอะแล้วเกิดการแข่งขันสูงครับ ก็เริ่มที่ ของ บี จี แล้วกันมี สี่ห้า คนเลยมั้งถ้าผมนับไม่ผิดนะ ถ้าเกิดนับแบบเอาตามตำแหน่งธรรมชาติคือเป็นเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดก็คือมีราเนลซาตาน่าครับ มี เมลวินที่ย้ายมาจากโคราชอ่ะก็เล่นธรรมชาติของหน้าเป้า แล้วก็ยังมีคนไทยอย่างธีรศิลป์แดงดา ชนานันท์ป้อมบุปผา แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นตัวอะไรคือณัฐวุฒิสุขสุ่มที่มาจาก บี ยู คือคือก็เป็นนักเตะที่เป็นศูนย์หน้าเป้านะครับ เป็นเป้านะไม่ได้เป็นแบบริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นหน้าซ้ายหน้าขวาไม่ใช่เป็นหน้าเป้าเลย พอจากเกมเจอกับทาง บี ยู เนี่ยทรูแบงคอกเนี่ย ก็ได้เห็นว่าหน้าเป้าที่โค้ชงวนเลือกก่อน เป็นทางด้านของปราเนียลนะครับ ซึ่งมีความเร็วแล้วก็มีทักษะในการกินตัวได้ก็เลยเอาไปยืนหน้าเป้า พอครึ่งหลังก็ได้เห็นเมลวิน ได้เห็นธีรศิลป์แดงดา ได้เห็นคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันคล้ายมากครับ พอมันเกิดการแข่งขันสูงเนี่ยมันก็ทำให้ตำแหน่งในเข้มข้นมากขึ้น ขณะที่แมนยูครับมีอยู่สองคนหลักๆ คือราสมุสฮอยลุนกับโจชัวเซิร์กซีซึ่งเกมกับเอเวอร์ตันก็เป็นเซิร์กซีที่อยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ใช้จังหวะไม่เปลืองโอกาสยิงกี่ครั้งก็ยิงเข้าได้เลย คือคือเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนมากเลยคือมัน เป็นผู้เล่นกองหน้าที่แข่งขันกันสูงลงตำแหน่งเดียว เดิมทีแมนยูจะมีหน้าสามคนเนาะจะมีแรดฟอร์ดด้วยนะแล้วก็มีหลายคนแต่พอเป็นแผนลักษณะนี้ของอโมริมเนี่ย มันมีความ flexible มากขึ้นยืดหยุ่นได้มากขึ้น แต่หน้าเป้าเนี่ยมันก็ยังแข่งขันสูงอยู่ และก็ข้อสี่ข้อสุดท้ายครับ ผมมองตรงนี้ว่ามันคล้ายกันโคตรๆเลยคืออายุของผู้เล่นกองกลางตัวรุก แล้วก็วิธีการยืนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกที่ทีมมี แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นนักเตะสายบุกอะสามารถ adapt มาเล่นตรงที่เป็นหลังกองหน้าสองคนได้ตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง หนึ่ง คือตัวสองคนก่อนถึงกองหน้าเนี่ย มันจะ adapt เป็นริมเส้นก็ได้ จะมายืนคุมตรงกลางเป็นตัว assist บอล assist บอลให้ถ่างออกข้างก็ได้ ซึ่ง บี จี แล้วก็แมนยูมีเหมือนกันมากเลยนะครับ อย่างคนแรก ก็จะเป็น บี จี ละกันมีชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยตอนยุคของเทกุเนี่ยถูกถ่างไปเป็นริมเส้นมากกว่าส่วนใหญ่จะยืนริมเส้นพอเป็นระบบแบบนี้เนี่ย ที่มีเพื่อนกองกลางแน่นๆเนี่ยมีทั้งกฤษดากาแมนมีกาคุโตะโตสุดะเนี่ยเจก็เลยมั่นใจมากขึ้นเข้ามาตรงกลางได้มากขึ้นแล้วก็มาตามระบบแมปเดียวกับที่แมนยูใช้ที่มีบรูโน่ เฟร์นันเดสส่วนอีกคนหนึ่งที่แมนยูกลับมาได้ก็คือมาคัสแรชฟอร์ดนะครับพอยืนเป็นตัวต่ำจากเซิร์กซีเนี่ยจากฮอยลุนเนี่ยมันดูจะมีอิสระมากขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงริมเส้นอย่างเดียวก็มาตรงกลางได้มาสร้างความปั่นป่วนให้เกมรับได้ถ้าเป็น บี จี ก็จะเป็น นักเตะที่ยืนตรงนี้เนี่ยตอนลงกับทาง ทูแบงคอก มันก็มี ถ้าผมจำไม่ผิด เอา ใครขึ้นมานะลืมชื่อแต่แต่คือเป็นตัวป่วนๆแล้วก็ตัว บี จี มีผู้เล่นตรงนี้เยอะมากครับศิวกรเตระกูลนะครับมีโอ้เยอะนึกแค่พูดชื่อมาก็เต็มเลยนะครับตรงนี้สามารถใช้ผู้เล่นได้เยอะกับตำแหน่งที่ยืนอยู่ในระบบแบบนี้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้แต่พูดแป๊บเดียวเพิ่มแป๊บเดียวสิบนาทีกว่าจริงๆมันประเด็นเยอะมากครับแล้วก็คือถ้ามองแค่เกมที่ผ่านมาเนี่ยที่ บี จี เจอแบงคอกแล้วก็แมนยูเอเวอร์ตันเนี่ยมันเหมือนกันเกินไปอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกันต่อไปไหมในเชิงของฟอร์มการเล่นนะครับขอให้เป็นฟอร์มที่ดีแล้วกันขอให้ทั้งสองทีมมีระบบแบบนี้เป็นยึดพื้นเนาะแมนยูไม่เคยประสบความสำเร็จมากนักกับตำแหน่งแบ็คฟรีสามคนก็หวังว่าจะได้เห็นจากอโมริมเนาะแล้วก็จะได้เห็นความแตกต่างมากขึ้นแล้วกันครับโอเคประมาณนี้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 สวัสดีครับ